สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ ช่องหลิวภาระเพื่อน ฝากกดติดตามด้วยเด้อ วิธีตั้งทุ่นแบบ กาตะ2ขอ พร้อมอาการทุ่น
ครับสวัสดีครับนานานักตกปลานะครับวันนี้ พอดีนานาถามเข้ามาเยอะครับถามเรื่องว่า ตั้งทุ่นกาตะนะครับตั้งแบบไหนนะครับ วันนี้จะมาตั้งให้ดูนะครับ นี่นะครับคันที่ใช้ตกวันนี้นะครับเป็นคัน ซือบะนะครับคันซือบะ ระยะ 3.0 นะครับ นี่นะครับชุดชิ่งนะครับ ลงเบ็ดนะครับ ลงเบ็ดเราใช้ชิ่งสั้นอยู่ประมาณ นะครับจุด ใช้ชิ่งสั้นอยู่ประมาณ15 เซนนะครับใช้ชิ่งสั้นอยู่15 เซนนะครับ ส่วนชิ่งยาวนะครับ ชิ่งยาวอยู่ประมาณ25 เซนนะครับ นี่นะครับห่างกัน15 กับ 25 เซนนะครับ ส่วนทุ่นนะครับทุ่นที่เราเลือกใช้นะครับ นี่นะครับเป็นทุ่นหางตันนะครับเลือกทุ่นที่สามารถ ยก เม็ดนะครับยกเหยื่อ คอสั้นให้ได้นะครับต้องเลือกทุ่นไม่เบาเกินไปแล้วก็ไม่หนักเกินไปนะครับ ส่วนวันนี้ผมจะมาตั้งทุ่นอยู่ที่ ตัวนี้เป็นทุ่น9ข้อ4นะครับ9ข้อ4จะมาตั้งอยู่ที่7นะครับ ตั้งอยู่ที่7ข้อ4นะครับ โดยการตั้งทุ่นนะครับต้องใส่ดวงเบ็ดด้วยนะครับ ใส่ดวงเบ็ดด้วยนะครับ แล้วเรามาหาทุ่น ให้ทุ่นสามารถยกดวงเบ็ดขึ้นให้ได้7ข้อนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการตั้งนะครับ นี่นะครับอันดับแรกนะครับเราชุดสายนะครับพร้อมนะครับทุ่น ลูกหมุนนะครับแล้วก็ดวงเบ็ดนะครับ เราจะมาหา ระดับนะครับ ให้ทุ่นสามารถยกดวงเบ็ดขึ้นได้7ข้อนะครับ ข้อ4นะครับ ครับมาดูกันนะครับ อันดับแรกนะครับต้องพันตะกั่วเข้าไปก่อนนะครับ ตะกั่วเช็คดูก่อนนะครับว่าทุ่นหนักขนาดไหนนะครับ ลมแรงนะครับวันนี้ สายต้องจมน้ำทั้งหมดนะครับ อาจจะไม่เป๊ะเท่าไหร่นะครับนอกจากเป็นคลื่นน้ำนะครับ ก็ดูเอานะครับให้ใกล้เคียงที่สุดนะครับ ประมาณ7ข้อสีนะครับ อุปสรรคคือลมนะครับวันนี้นะครับ สายจมน้ำทั้งหมดนะครับ ชาคันนะครับ ตอนนี้ได้อยู่6ข้อนะครับ เอาอีกนิดนึงนะครับ นี่นะครับได้ประมาณ7ข้อแล้วนะครับ โอเคนะครับหลังจากได้7ข้อแล้ว นี่นะครับหลังจากเราตั้งทุ่นนะครับ ตั้งทุ่นได้ที่7ข้อสีนะครับ7ข้อสีแล้วนะครับ ต่อไปเราจะถ่วงหาระดับน้ำนะครับโดยเราจะใช้ยางลบ นะครับ ยางลบเกี่ยวมาที่ ขอยาวนะครับชิงขอยาว นี่นะครับ ตัวนี้คือชิ่งคอสั้นนะครับ เราจะมาหาระดับน้ำที่ชิ่งคอยาวนะครับ นี่นะครับคอสั้น เราจะให้คอสั้น ลอยนะครับหาระดับน้ำที่คอยาวนะครับ นี่นะครับเรามาหาระดับน้ำกันนะครับ หาจุดที่เราจะตกนะครับโดยที่สายไม่ล้ำหน้านะครับ จมนะครับขึ้นอีกนะครับดึง line stopper ขึ้นอีก นี่นะครับได้ประมาณ7ข้อแล้วนะครับ คราวนี้ก็ ดึงคันดูนะครับ คันไม่ขยับก็แสดงว่าสามารถตกได้นะครับ ต่อไปมาดูวิธีการเข้าเหยื่อนะครับ นี่นะครับเหยื่อที่เราใช้เทสกันวันนี้นะครับเป็นเหยื่อป.ปลาตากลมนะครับวันนี้ใช้สูตรปลารวมนะครับ ผสมออกมาแล้วนะครับ เป็น ผสมให้เนื้อมันฟุ้งฟิ้งนะครับแตกตัวดีนะครับ ตัวนี้จะใช้ จับจีบนะครับ จับจีบใส่คอล่างนะครับ ส่วนขอบนนะครับทำยังไงนะครับเดี๋ยวแบ่ง เหยื่อส่วนหนึ่งนะครับ แบ่งเหยื่อส่วนหนึ่งมานวดนิ่มนะครับเพื่อไปบีบเม็ดนะครับ บีบเม็ดให้ปลากิน ขอลอยนะครับขอสั้นนะครับ นี่นะครับการนวดนิ่มนะครับเราแบ่งเหยื่อจากตัวที่เราผสมที่มัน ฟุ้งฟิ้งนะครับ มาใส่น้ำเพิ่มนะครับแล้วก็ นวดนะครับ นวดเพื่อ ไว้บีบเม็ดนะครับ นี่นะครับหลังจากบีบนวดนิ่มเสร็จนะครับเราก็จะบีบเม็ดนะครับ บีบเม็ดเล็กๆนะครับ บีบเม็ดเล็กๆใส่ขอ สั้นนะครับ นี่นะครับนานาหลายคนถามนะครับเราจะใส่เหยื่อกันยังไงนะครับ นี่ครับคือชุดชิ่งนะครับนี่คือ ดวงเบ็ดขอสั้นนะครับ นี่คือดวงเบ็ดขอยาวนะครับ ขอสั้นนะครับขอสั้นเราจะบีบเม็ดนะครับ สำคัญนะครับคือการคุมเหยื่อให้ ได้ระดับเก่านะครับเพราะว่าคอสั้นจะลอยนะครับเราต้องคุมเหยื่อให้ได้ ระดับที่เราต้องการนะครับ นี่คือคอสั้นนะครับ นี่นะครับ นี่คือขอยาวนะครับขอยาวก็จะจีบนะครับ จีบเพื่อเรียกฝูงปลานะครับคอสั้นนี่ก็ เพื่อให้ปลากินนะครับอาการที่ปลากินระแวงนะครับปลาไม่กินพื้นนะครับกินลอยนะครับ ส่วนเมื่อกี้ที่เราตั้งทุ่นไว้ที่7ข้อสีนะครับ แล้วก็หาระดับน้ำที่7ข้อสีนะครับ เวลาเราบีบเม็ดคอสั้นนะครับ ทุ่นเราจะจมลงนะครับ ทุ่นเราจะจมลงนะครับเราจะตกกี่ข้อก็ได้นะครับแต่เรา สำคัญคือการคุมเหยื่อนะครับ คุมเหยื่อคอสั้นนะครับ ถ้าเราบีบเม็ดเท่านี้นะครับ เราได้ประมาณ4ข้อแล้วก็พยายามจำนะครับว่า เราต้องใช้น้ำหนักมือเท่านี้นะครับ บีบเท่านี้นะครับ เพื่อคุม เหยื่อให้ได้นะครับเพราะว่า คอสั้นจะเป็นเหมือนการตกลอยนะครับ ยังไงมาดูอาการทุ่นนะครับ วิธีการตกแบบกาตะนะครับตั้ง7ข้อนะครับ หาระดับน้ำ7ข้อชิ่งยาวนะครับ ส่วนตกนะครับ อาจจะตก3ตก4ตก5นะครับหรือตก2นะครับได้บทนะครับ อาการทุ่นนะครับที่จะสับเป็นตัวนะครับมันจะเป็นอาการ ตอกๆนะครับ ตอกๆที่ๆนะครับ หรือไม่ก็จมทั้งดอกนะครับอาการจะแรงนะครับอาการนี้เพราะว่า ปลาจะกิน คอลอยนะครับอาการก็จะ แรงหน่อยนะครับ มาดูอาการทุ่นนะครับ วันนี้นะครับ แรงมากนะครับอาจจะอาการทุ่นอาจจะ ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ นะครับการคุมเหยื่อนะครับต้องสำคัญนะครับ นี่เป็นหัวพายุครับหัวพายุเข้านะครับ ลมแรงนะครับ การอาจจะดูยากหน่อยนะครับเนื่องจากคลื่นลม นะครับ ปลาตะเพียนนะครับจะใช้สวยๆ โอ้โหเอ้ย โอ้ยซบตัวใหญ่ ไปเล่นทันทีนะครับ โบก็มาครับโบก็มา โบก็มานะครับ นี่นะครับทำไมผมถึงว่าเพิ่มทางเลือกให้ปลานะครับ สังเกตนะครับปลาที่คอสั้นนะครับ ไปมีอาการ โบอีก โบมาอีกแล้วนะครับ นี่ครับ อย่างที่บอกนะครับ ปลานะครับปลาเลือกที่จะกินขอสั้น นะครับ ปลาโบก็เลือกที่จะกินขอสั้นอีกแล้วนะครับ
ชมอาการทุ่น กาตะ เต็มเต็มคลิปหน้า พร้อมกับการ test ไซปลาหนองปลาไหลฟิชชิ่งบ่อตกปลาอาจารย์บัณฑิต ขอบคุณทุกๆการติดตาม อย่าลืมกดซับตะไคร้ขิง ข่า ให้ด้วยเด้อ